สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ อันนี้ผมทำคลิปมาเป็น EP 2 นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาครับ ผมได้ข่าวมาว่ามีร้านขายอุปกรณ์ตกปลาร้านหนึ่ง เซลล์ 50% แล้วผมก็ขออนุญาตคุณภรรยาเรียบร้อย เขาไฟเขียวครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2 โมง ผมว่ากำลังจะเดินทางไปกรุงเทพใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงฮะ เขาเซลล์ถึง 4 โมงเย็น คิดว่าน่าจะมีเวลาเดินไม่นานไปจัดของซะหน่อย เดี๋ยวปั๊ดจะตกให้หมดทะเลเลย เดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เอิร์ธก็มาอยู่ที่หน้าร้าน 7C ค่ะ นี่ วันนี้นะคะ ได้ข่าวมาว่าเขาลดราคาอุปกรณ์ตกปลาอะไรพวกเนี้ย 50% เลยนะคุณ
50% เลยนะคุณ
ก็เลยรีบบึ่งจากอยุธยานะคะ มาอยู่ที่นี่เลย ดอกพี่โมลงจากรถใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็รีบวิ่งมาเลย เพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาเซลล์แล้วนะคะ อีกแค่ครึ่งชั่วโมง เราไปตามหากันเลยนะคะ ว่าสามีของดิฉันอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ ตอนนี้ คนเยอะแยะ อ้าว นี่อยู่นี่เองนะคะ โอ๊ย เป็นไง เจออะไรโดนใจบ้างไหมคะ
ใจ
อันนี้ราคา
ชิมาโน่จากราคา 7,500 ครับ ก็จะเหลือ อะไรวะ 3,750
เฮ้ย จริงอ่ะ อ้าว นี่ ตัวเบาเลยนะคุณดูดิฉันของพลุงพลังสุดๆ นี่ มีกระเป๋าอันนี้ อ่ะ มีกระเป๋าใส่แล้วด้วย เหมียวเหมียวจ๊ะเอ๋
จัดคู่เลยเอา
อันนี้คันอาบูคาเซีย
อาบู กับชิมาโน่
จากราคา 3,800 เหลือเท่าไหร่คะ เฮ้ย อันนี้ราคาลดยัง
ยังในราคาเต็ม
เอาว่ะ
จัดสองคันเลย
ซื้อแบบโคตรรีบอะเหลือเวลาอีกแค่ 20 นาที
แล้วถ้าอันนี้
ไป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 เร็วๆเป๋าใส่โยเหลือ 300 กว่าบาท
โยม
ใหญ่ด้วย อันนี้กำลังดูอะไรอยู่คะคุณ
รอบจ้า
เท่าไหร่เนี่ย
6,200
เป็น
ลดนี่ลดมันลด50เลยอ่ะก็เหลือ 3,100
เร็ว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 กี่โมงแล้ว ไม่ทันนะ อันนี้นะคะโห เขาลดสินค้าตัวโชว์นะคะ หายไปเยอะแล้วนะคะทุกคน ลดเยอะมากๆ
นี่ทุกคนโยยามาชิตะ ลด 50% เหลือเท่าไหร่เนี่ย จะเหลือประมาณ175 บาท จัดไปดิ 10 นาทีสุดท้ายแล้วทุกคน เร็วๆป๊าป๊า
ถ้ารีบแต่ง
อ่ะ จะซื้อคันตกปลาอีกแล้ว
ซื้อแกนแต่งใส่เอานะ แกนแต่งอยู่ประมาณ700
เอาใส่ตะกร้าเลย
5.6ครับ
ถือไปถือมาหันไปหันมาก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าคนถ่ายก็ตื่นเต้นกลัวไม่ทันเวลา อ้าวมาดูกระเป๋าใส่รอกกันนะคะ
เราต้องใช้เวลา
เกลียดจริงๆเลยซื้อแบบรีบๆเนี่ย โดนแล้วนะคะ คันเบ็ด jigging ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูครับว่าเหนียวแค่ไหน
ไปตกปลาทะเล
พี่ลองเนี่ย
นี่ นี่ ปรากฏหักเป๊ะ <laughs> เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ขอดูราคาหน่อย
มันอยู่ประมาณ4,000 กว่าบาท
ลด 50% นะคะทุกคน 8,500 เหลือ 2,000 เอ้ย เหลือ 4,250 บาท จะมารับซองก็รับไม้กองหาได้นะคะ กองเป็นไง เป็นลม เป็นลมแล้ว เป็นลมแล้ว เป็นไงตัวเบาเลย อ้าวไม่รอเมียเลย เดินไม่รอเมียเลย ได้ของแล้วเดินออกจากร้านไม่รอเมียเลย เขาเรียกว่าเห่อนี่หว่า ฮะ
ต้องแกะดูดิ
อันนี้คืออะไรคะ
กระเป๋าใส่โย ใส่ได้20ตัว
จะบอกนะว่าจะใส่เลย
ใส่เลย
ขี้เห่อ อันนี้เป็นโยของยามาชิตะนะคะ
มาก็มี
ขนาด 3.5 เราเลือกแบบสีปริบปริบ350 เนี้ยก็เหลือตัวละเท่าไหร่ 175 บาท อย่างถูกอ่ะ
ปีหนึ่งมีครั้ง
อันนี้เราเลือกแบบว่าเป็นเหยื่อทิปรันโดยเฉพาะเลย
นี่อันนี้โยนี่ ผมไม่ได้เลือกนะเอิร์ธเลือกหมด
Major Craft เป็นของยามา มีถูกมีแพงปะปนกันไปนะคะ ตัวละ70ก็มี ลดแล้วก็เหลือแค่35 บาท ติดหินก็ไม่เสียดายปะ คราวที่แล้วแบบมรสุมเข้าอ่ะ เสียโยไปตั้งตัวละ300-400โอ้โหโคตรเสียดาย อันนี้แบบว่าจุใจ นานๆมันจะลดสักทีก็ซื้อไปเถอะ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่า ตอนจะใช้แล้วไม่มี
จะใช้แล้วมี สรุปของที่ซื้อเมื่อวานครับนี่ได้โยยามาชิตะมา จากร้านเซเว่นซีครับ ก็มีหัวถ่วงนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นโยซะส่วนใหญ่ครับภรรยาเป็นคนหยิบ มาเจอครับได้สายมา ได้คันมา3คัน นะสาย 2-3 กล่องครับ คันแบบ5ท่อน ของชิมาโน่ อันนี้คันเก่านะครับซื้อคราวที่แล้วยังไม่ได้ลด ชิมาโน่ซีเปียที่ <coughs> งานไว้ตีชายฝั่ง มาได้ <coughs> ซื้อให้ภรรยาอาบูกาเซียคันอาบูกาเซีย ครับ <coughs> ได้คันจิกเมเจอร์คราฟมา1หน่วยนะฮะ ก็ได้ลอกเมื่อวานอาบูกาเซียครับ บอลิสติก แล้วก็คาร์ดิฟ เบอร์300นะครับไว้ จิก อินซีซะหน่อย <laughs> อันนี้ของเก่า ได้กล่องใส่โยครับ สุดท้ายเมื่อวานลด 50% ฮะคุ้มมากที่ไปครับจัดหนักมาเลยขอบคุณคุณภรรยาที่อนุมัติงบครับผม